ไปเลยอาม่าไปเลย ไปเลย อยากได้บุญต้องอดทน อยากได้บุญต้องอดทน
สู้ๆค่ะ
อยากได้บุญต้องอดทนเดินไป
กระตุกแพ้
เออไม่ดมไม่เจอข้าวเลยให้ไปไหนไม่รู้ ลื่นลื่นน่ะ เออ แกไม่มาให้ข้ามาก่อน ไปอีกไปอีกไปอีกเลย เดินหน้าไปอีก มันมันเป็นวิดีโออยู่ แป๊บนึงแป๊บนึงจะข้าลงข้าลง เป็นนักเรียนหรือว่า นักเรียนอะร้อยร้อยสิบแปดค่ะตอนนี้แต่ว่า เทิน ไอเทิร์นได้หมดได้หมดได้หมด อย่า ได้นางฟ้านางสวรรค์แล้ว โน้ตไปทางบน โอเคค่ะ แอบลบแอบลบ มันลึงเดี๋ยวมันเตะคอหัก ฮืน ฮืนฮืนไม่รู้ที่เดี๋ยวมันโถมตายอีก เพื่อนเอง ยิ้มไว้ดิยิ้มไว้ยิ้มยิ้ม เออ
ห่างยังมาไม่ครบเลยหัว
เฮ้ยเดินช้าๆไม่แม่ ไงเดินไหวเปล่า โอ้ยปะโถ ไหวสิต้อง เออสวยไง เออจำไม่ได้เลยนะ ไม่คณะเราอะ
เอาสนุกสนานกันนะกับคณะ เครื่องดีสีที่เป่าของเพชรสุวรรณ เดี๋ยวเราใช้สัก สองสามผลงานเพลงเราก็หยุดก่อนนะเหลือเวลาประมาณอีกสามสิบกว่านาทีนะเราจะแห่กฐินกันแล้ว โมทนากฐินนะเอาเชิญนะพี่น้องด้านบนนะไม่ใช่เฉพาะหนุ่มสาวว่าพี่น้องที่ว่างๆที่ว่างๆมาถือสิ่งของด้านในออกมาเร็ว นะพี่น้องว่างๆที่อยู่ด้านในโบสถก็จุใจแล้ว ลำจากหน้าศาลานี้ไปรอบพระโบสถ พอได้สามรอบว่าแห่จากพระโบสถมาหน้าศาลานะ <laughs> ยังไม่มีเดี๋ยวก็เก็บปากกระทะเนาะอาศัยตู้จ้ะนะตอนนี้สามโมงครึ่งแล้วจ้าพอดีพอดี เอาเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงพี่น้องผู้ใดใครที่ร่วมติดกฐินหรือว่ากองกฐินมาใส่ตู้คุณพี่น้องผู้ใดใครที่ร่วมติดอาคุ้มประปาหางกฐินก็หน้าศาลานี่เลยเอาขอบใจมากๆอันหมี่เอาอร่อยมองแล้วอร่อยนะ เอาเดี๋ยวทานให้เดี๋ยวช่วงว่างๆเดี๋ยวทานให้นะ นะ เหลืออีกครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราจะแห่กฐินแล้ว นะพี่น้องถ้านำซุ้มมาพี่น้องไม่มีเวลาก็ เอาเลยเลยเลยเอาหยิบได้ต่อว่านะมาแจก เออวัน